ฮัลโหลสวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ พบกับจอนนี่ลำเพลิน Official ค่ะ คลิปนี้กับสิพาพี่น้อง เขาไตห่านค่ะ กินข้าวหรือยังยารุ่ง แม่วันนี้เราเล่นกี่ทุ่มนะแม่ เอาเจ้านั่งดีๆแม่ บ่ค่อยได้เข้ามาไต่ห่านช่วงแลง ช่วงเดึกๆ กินข้าวไปนา โอ้ย ข้าทุบน้ำหมากอยู่ คือพากันลูกตะเวนแถพากันไปใส่ เห็นแต่พาคนของลูกตะเวนโหลด
บอไปหาหมอ
เป็นหยังไผเป็นหยัง
อันเล็บโคกแหละ
โอ้
สุดได้ผ้า
เต้นได้บ่มื้อนี้ พักผ่อนลูก
มันเป็นอักเสบเลย
ฉันก็บอกว่าไปตัดออกไปร้านนั้นเขาเฮ็ดเล็บเขาตัดให้
เมื่อนี้หมอฉีดยาชาเฮเล็บเอาออกเลยค่ะ
ตัดเอาว่าเอาออกเบิดเลยถอดเล็บ อย่าว่าเถอะ
ครึ่งหนึ่ง
ให้เขาตัดแต่เล็บครบออกใช่ไหมแม่
ตอน บอตอนแรกแล้ว
เพราะครึ่งเดียวอีกครึ่งนึงมันจะปวด
โอ้ย
ตอนแรกแล้วสิเอา
คอยบอกอยู่ว่าร้านเสริมสวยร้านที่เขาทำเล็บน่ะเขาทำอยู่เขาก็สิเซตีนมันจะครึ่งชั่วโมงให้มันอ่อนล่ะ
อันนี้บอแชร์ค่ะไปหอดฉีดยาชายัดเลยค่ะ
เขาตำเลย
เหตุการณ์ค่ะ
มันบวมมันอักเสบ อีหยังกระทางที่เกี่ยวกับตีนเกี่ยวกับเท้านี่อันตรายบ่สามารถเฮ็ดงานได้ดูแลเจ้าของลูกข่อยก็ว่าอยู่ปกติเจ้าก็สิลุกแต่5 โมงพุ่นนี่แม่
แต่เดียดไรก็บ่รู้
เออข่อยว่า
บุกสามเทียอยู่
ข่อยปลูกอยู่
เอาแม่ใจสำใด หมดขึ้นไตหนาไตตากระบอลูก
ข่อยว่าเอ้า บ่เด่นอีนี่บ่อะไรแต่ว่าเจ้านี่เต็มๆเลยข่อยว่ามันยังไกลสิไข่คักๆเลยข่อยเบิ่งเด้อ
แต่ว่าหน้าเหลี่ยเบิดเนาะ
ปวดคิงแต่เด้
แห้งเหลี่ยอยู่แห้งเหลี่ย
จังไหนจะมาว่ากันตื่นแดดไล่บักคักแดดไล่ไปไกลเต็มๆซ่องเต็มๆเลย
มันหัวก็นอนบางนี่ดีบาง
โศกบักคักเลย
รอจะเที่ยงนี่แหมจังหลับแหม
โอ้ ผู้เพิ่นแดดบ่ไล่นั่นเพิ่นนอนอยู่ในห่มผู้เดียว
บอใหญ่สี่เถื่อ
โอ้ยฉันใหญ่เบิดมือ ฉันใหญ่เบิดมือจนศูนย์
เห็นอยู่ ยับไปยับมาอยู่
ฉันจนศูนย์
บ่ มีเหี่ยวผัดมีมดแดงบัดนี้
ฉันจนศูนย์เนาะใหญ่เบิดมือเบิดเวนมื้อนี้เรียนจักทุ่มแหม
มันก็2 ทุ่มบ่
ดูสองคู่
เลิกตีใดมื้อนี้
บ่รู้บ่ทันได้แจ้งมาอยู่
ล้ำฉากหนึ่งก่อนแม่นบ่นี้
น่าจะ
ก็สิบ่ลำก่อนอยู่บ่
งานเก็บบัตรปกติเนาะงานกำนันแกะบ่มื้อนี้ ตอนแรกเพิ่น ตั้งออกไปข้างนอกอีกเด้นั่นเพิ่นย้ายเข้ามา พากันยกเวทีเข้ามาค่ะ ปกติเพิ่นนี่บอกเพิ่นไม่บอกไปตั้งติดถนนพุ่น
จนสิบ่มีหม่องกางเต็นท์แม่นบ่
คน ว่าได้ยกเวทีเข้ามาอยากจะเห็นบ่
ก็บอกเธอเลย
ตั้งจนว่าโค้งจนว่าแล้วล่ะแม่ได้ยกเวทีขึ้นมาพากันยกหามเข้ามาแม่เฮ้ยหัวบ่ใจหยัง
แต่ แต่มื้อนี้คอนบ่เฮ็ดงานมาอีหลีเดะ
ฮ้อนว่าซั่น
เจ้าภาพเพิ่นว่าคนสิมาหลายเพิ่นก็เลยว่าให้ย้ายเข้าไปติดถนนก็เลยว่าถนนปิดการก็เลยเขาเลยห้ามว่าถนนปิดได้บ่บ่ว่าซั่น ก็เลยก็ตามมีตามเกิดมื้อนี้ไผกางเต็นท์ก็แคบไป
แต่ก็เดินมากุกหัว
เพิ่นสิคนสิมาหลายเพิ่นก็เลยกางอ้อมใหญ่มื้อนี้พี่
อันนี้ก็ปูสาดไว้ให้คุณหมออยู่
แต่บ่คิดก็ว่าเป็นบ่เป็นแต่มีคนก็มีคนเนาะ
บักหลาย
เลยถึงผู้พี่น้องพุ่น
ปวดบักคักมันเบิดจ่าช้าเลย
เพิ่น จะ
ยากินยาอักเสบแล้วก็ยา
บัดนี้ ตัดเล็บ
เจ็บปวด
ตัดเล็บก็ให้ระวังวันนี้ พี่เคยเป็นอยู่โอ้ยข้อยงัดออกเองเด้อยาย
แม่มัน
บ่กล้าเฮ็ด
ข้อยเป็นเล็บขบข้อยงัดออกเองเลยคัดกัดเขี้ยวงัดออกเลย
บอ บอมัน
จบเลยค่ะ
แต่กล้าเฮ็ดอยู่บ่ได้
อันนี้มันเข่าลึกแห้งเล็บโคมนะประมาณยาวสำนี
มันสิแทงสอดแล้ว
แม่นประมาณมันมีอยู่สองอัน อีต่อตัวยืนเบิ่ง
แค่นี้เนี่ยบ่กล้าเฮ็ดเนาะใส่แต่กูผู้เดียวบ่กล้าเฮ็ดให้เนาะย้านเจ็บเนาะ
ปกติก็งัดออกเองแล้วปกติมันจะเป็นน้อยๆแบบว่าเออบ่ได้รุนแรงปานนี้ อันนี้มันรุนแรงแฮงจนอักเสบเนาะ
ก็ปล่อยมันอักเสบเนาะก็จนว่าแต่มื้อพู้นแหมว่าเล็บขบแหมก็ ถามได้หลายมื้อแล้วเดะ
อีหลี
ก็บอกให้
4 มื้อ5 มื้อแล้ว
ไปงัดออก
งัดออกแล้วแล้วมันบ่ออกงัดงัดนี่แล้วงัดอีกจนมันเป็นหนองมันนี่หนองมาหนองมาเมื่อวานนี่ฮู้บ่เฮ็ดอะไรจังในเต้นได้นะเอากระดาษทิชชู่ยัดแดกเข้าไปแล้วก็ขึ้นไปเต้นเซย
อุ๊ย ถึงขั้นเป็นหนองเนาะสู ไปคลินิกบ่
บ่นี่อันนี้ดิ
อนามัย
อนามัยนี่
โอ้มีอนามัยอยู่ข้างๆนี่
แม่นแล้วเพิ่นก็เอาสาดมาให้เพิ่นก็บ่ได้คิดเงินบ่ได้อิหยัง
อนามัยเนาะก็เลิศอยู่
เอาสาดมาให้ปูไว้ข้างหน้าเด้อว่าซั่น ปูจอง
เมื่อวานนี่เป็นท้องขึ้นเป็นบ่ ยามวันก็บ่ปานใดแต่ว่ายามแลงท้องขึ้นสิฮากเป็นวินหัวเป็นเมื่อยเป็นเพลียแหมเมื่อวานแหม อยู่ซื่อก็ท้องขึ้นแหมยายไก่จักเป็นอิหยังก็บ่รู้แหมข้อยแหม
เมื่อย
บ่เมื่อยเดะมันท้องขึ้นมีแบบอาการวินหัวแบบจะอ้วกตลอดเลยแหมท้องขึ้นพี่น้องคะ
อีกอย่างมันกินข้าวหลายโพดแล้วกินข้าวบ่ตรงเวลาเลยแบบนี้เขาอัด
หรือจั่งใดก็บ่รู้เมื่อวานนี้
อาหารไปรอบเดียวมันสิเป็นแนวนั้น
เมื่อวานนี้ท้องขึ้นแบบ พออาการท้องขึ้นแล้วเฮ็ดแบบวินหัว
มันสิเมื่อยแฮงเมื่อยแฮง
เมื่อยบักคัก เฮ็ดให้เราเมื่อยบักคักจนว่าฮอด เต้ยลาจนบ่ก็ยังบ่ทันเซาเดะ กินยานอน
อ้าวเมื่อคืนนี่การแขวฟ้อนตัวเมื่อคืนนี่ว่าศิลาฟ้อนเลยครับ มันพอกระเทินไหม ฟ้อนเลยค่ะ
กินข้าวไปนี่พากันกินข้าวแล้วบ่
มันก็กินข้าวแล้วแล้ว แต่นะมันกินได้อัน ซุปบักเขือกับอันแกงหน่อไม้
อาหารอีสานบ้านเราเนาะ
แม่นมันแซ่บตัว
อันไปหาแนวกินก็ได้แต่ของหวานจะแม่นข้อยมักของหวานซะ <laughs> ไปหาแนวกินข้างหน้าได้แต่ของหวานมาแหมไปพ้อของหวานก็เอาแต่ของหวานข้อยละงึดเจ้าของหลาย
กินในตลาดกัน โอ้ยเปิดสิหาซุปบักเขือกับอันนั้น บักดนหนึ่งเด้อ
ตัวแม่สาวน้อย ห่างหายไปเนิ่นนานก็แม่นตั่วหยุดไปประมาณ2อาทิตย์พู้นบ่สองบ่
กับตัว
11มื้อ แล้วก็สิได้ลาอยู่เดือนหน้า8วันเริ่มวันที่8ไปธุระวันที่10ประมาณจักอาทิตย์หนึ่งนี่ล่ะจั่งสิได้ลา
เอาคนละลาแล้วก็ลาบ่
มันบ่มีหม้องไกลอ้ายๆๆเธอคือบ่มามื้อหมอชิต
อ๋ออันหนาว
จ้า หมากัดมันก็เลยฉีดยา
เอาเธอมากัดซวยเบิดปีเด้
เพราะหมา
โอ้ยมากัดมันมีสองอย่างดีทั้งปีกับซวยเบิดปี แต่ว่าฉันปีนั้นมากัดฉันดีเบิดปีฉันถือเลขเบิดปีปีนั้น มากันมีสองอย่างคือซวยทั้งปีกับดีทั้งปี คันโชคก็ดีไปคันซวยก็คือซวยไปผู้เฒ่าบ่อนผู้เฒ่าทบ้านเฮาว่าบ้าดอกว่า
เข็มสุดท้ายก็เลยบ่อยากมาฉีดกรุงเทพมันยากต้องมาฉีดโรงบาลมันเลยต้องเสียอีก คืออยู่บ้าน
ป๊าดฉันบ่ไปฉีดยาเนาะฉันไข้บ่ตายจังยังหอมมากัดนะ
นั่นล่ะ
ฉันไข้แบบซักเลยเด้ ไข้บ่ตายจังยังเลยบ่ไปฉีดยานึกว่าบ่เป็นหยังบ่แม่นมาก็บ่กัดไปได้กัดแบบขวดๆจังซี่แหม
อ๋อข้อยมันอันนั้นอยู่แล้ว
โอ้ยพิษมาในหลายแฮง
เออนี่เห็นบ่นี่ห้อยนี่ห้อยอยู่แขนนี่มากัดได้นี่
พิษมานี่เต็งกว่าพิษเมียงอีก
ได้ไปฉีดยาเนาะฉีดยาอยู่6เข็มเลยจักเข็ม
3 เข็ม
นี่ฉันคู่หัวคุณ แล้วฉัน6เข็มต่ำค่ะต่ำใส่แผลอีกเจ็บบ่แต่ยังห้องบ่แต่ยังเนาะมากัด
อีหยังอ้ายสิได้กินบักทุเรียนบ่ดีป้า
ใบเออ สะบัดฉันขอไปถือพัดซะ
มาสิได้กินบักทุเรียนแล้วกินก่อน
สะบัดขอไปถือพัดได้บ่ฉันเมื่อย มันเมื่อยอีหลีได้สู่เพลงสะบัดนะ
เออ สบายโอ้ยสบายนี่ทั้งเมื่อยทั้งมันโมเมนต์
ถือบัญชีนางมาแล้วพี่น้องหลอกลวงหลอกลวงบิวตี้
ลุงหนีไปแล้วว่ามันใจ
เขาลงมีหมดแล้วประมาณใจสะบัด
ตัวจะสั่นแม่
สิมาเก่งอีหยังเบิ่ง
ข้าก็ดีเบิดดี
ออเดอร์เพิ่นได้สองลังสามลังหุ่นตุนไว้คาก็ร้านนั่นบิวตี้มีครบเบิดเอาโลด
ตุนไว้เลยดีแล้ว แต่กะเด็กน้อยมันกับบ่ค่อยอันแบบว่าซื้อของตุนไว้ในบัดนี้เพราะว่า
หาแนวขายพอได้หาในจินละพี่น้องคาน ส่งหมอลำพอได้มีเงินกินข้าวไปนำทางน้ำซื้อน้ำซื้อหยัง
แม่ หากคันคนลง
แม่น
คันเขาลงป่ากันชิบหายนะคะ
อันนี้คันบ้าน
เป็นกรณีพิเศษ
หัวหน้าบ่ขายน้ำก็สิขายน้ำไปนำงานอยู่
น้ำกับบ่น้ำกับบางมื้อกะ เบิดไวอีหลี
บ่ได้เบิดแล้วเพิ่นปิดนอนเพิ่นพักผ่อน คลิปนี้บ่มีหยังหลายครับพี่น้องค่ะแวะเข้ามาหลังฮ้านทักทายน้องลำดวน สงสัยซะเด้สงสัยสงคุณปกติแล้วบ่ลุกจังเว้นเด้ปกติเสียคุกไก่นอนผู้เดียวเอารอเลยน้ำลำดวนก็มาปลูกเอา
นางก็สิลุกประมาณ5 โมง 6 โมงมา
แดดส่องตาก็บ่ลุก
เออแดดส่องตาก็บ่ลุก
อัน แดดซองตากับโอ้โหหมดกัดจอกกัดตีนกับโอ้โหได้แต่
หมดไง
เออได้แต่เคลียร์อยู่นั่น
ดีนะมันไม่มีแมงวันแม่
มันนอนใหม่ๆแหม
แมงวันมันบ่ค่อยนอนอยู่ข้างรถบัสแมงวันตอมเบิดมือเนาะก็ลุกคนหัว
มีแมงวัน
หนหวยก็ลุกขึ้นไปนอนพุ่นป่ะไปนอนพุ่นซั่นว่าจั่งซี้จั่งบ่มีแมงวัน
ตอนแรกนะมันบ่มีหมดบ่มีอหย่างเลยได้บ่อุ้ยลมจี่แห้งพอนอนลงปึ๊บ ประมาณบ่ายนี่แหละเอ้าหมดแดดมาแต่ไสน้อ
ค่ะพี่น้องค่ะเจอกันคลิปหน้าค่ะจอนนี่ขอตัวไปแต่งหน้าก่อนนะคะทำการแสดง2 ทุ่มค่ะวันนี้เจอกันคลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ